สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ขอนำทุกท่านมาพบกับเส้นทาง เชียงใหม่ ขุนยวมแม่ฮ่องสอน ตอนนี้จะถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ ช่วงนี้ถนนยังเป็นถนนที่ปีนบนไหล่เขาแล้วก็ อยู่บนยอดสันเขานะครับ ซึ่งข้างล่างก็จะเป็นเหวทั้งสองฝั่ง ตอนนี้จะนำทุกท่านมาพบกับ บ้านเรือนแล้วก็การประกอบอาชีพของ ชาวแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสี่โมงครึ่งแต่ว่าตะวันนะครับเกือบจะลับขอบฟ้าแล้ว ตะวันจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ ครับตลอดเส้นทางก็จะมีเสาไฟฟ้าเดิน เดินเข้ามาในจังหวัดแม่ฮ่องสอนคู่กันกับถนนเส้นนี้นะครับ ครับก็มีพระธุดงค์นะครับ อีกยี่สิบกิโลเมตรถึงแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ เป็นส่วนใหญ่จะเป็นถนนทางขาลงแล้วนะครับเนื่องจากขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุดของ เส้นทางแล้ว ซึ่งที่ผ่านมานะครับวนอุทยานของ ผ่านมาหลายอุทยานนะครับตอนนี้อยู่ในอุทยานของของแม่ฮ่องสอนนะครับ อุทยานสารวินมาทางด้านซ้ายมือนานแล้วนะครับ อุทยานของแม่ฮ่องสอนคืออุทยานน้ำตก สุรินทร์นะครับน้ำตกสุรินทร์ ที่ผ่านมานะครับเส้นทางเกือบห้ากิโลเมตรนะครับ เกือบห้าชั่วโมงนะ ระยะเวลาที่ใช้ในการเดินทาง ขึ้นมาถึงจุดนี้ เห็นป้ายต้อนรับแล้วนะครับอบอุ่นใจแล้ว นี่ก็จุดชมวิวจุดหนึ่งนะครับจุดชมวิวเพียงสิบเจ็ดกิโลเมตรนะแม่ฮ่องสอน ก็เส้นทางยังเป็นภูเขาสลับซับซ้อนเหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้จะเป็นเส้นทางขาลงก็จะไม่ค่อย
แอดเคยไปยังจีน
ยากเย็นเท่าไหร่
มีโอกาสได้ไปเที่ยวกัน แต่นะมันจะเป็นเป็นรางอ่ะเอา แล้วก็นั่งหันหน้ากระโปรงที่เป็นทรงสูงไปก็ได้นะเออง่าย มันก็เลยไม่ชวนให้เราไปเที่ยวสักไปอาหารข้างนอก ที่หนึ่ง
นะตัวนี้มันเจอถนนสีแดงนะครับ สดงดงามนะโอ้โหถนนสีแดง
มีพรม
ครับก็แปลงสตรอเบอรี่นะครับ ครับก็พื้นที่ทำนาแห่งใหญ่ของแม่ฮ่องสอนนะครับ ประมาณสามสิบไร่ ครับถ้ำป่าพระธาตุดอยกองมูแล้วก็น้ำร้อนบ่อน้ำร้อนนะครับครับสตรอเบอรี่ดังนะครับสตรอเบอรี่ครับชุมชนนะครับถึงชุมชนแล้ว
อินเดียก็เหมือนกัน อินเดียเนี่ยนะ
ได้เห็นชุมชนนะครับ
ได้ใช้นะมีวิกฤตบ้างวิถีชีวิตเขา
ครับตัวนี้น้ำร้อนนะบ่อน้ำร้อนบ่อน้ำร้อนผาบ่อง ชุมชนอยู่ข้างล่างนะหนาแน่นเหมือนกันนะครับเป็นหมู่บ้านบ้านนะครับ
ว่า ไม่รู้ล่ะ ขับไหลลื่นเนี่ยโฟล์แบบเนี้ยไม่เป็นไร
คน
คุณได้ไปต่อ อ๋อข้าวไป หนึ่งหนึ่งเที่ยวนะ เดี๋ยวครับ
ครับก็ถึงย่านชุมชน ของแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับก็จะเห็นตึกรามบ้านช่อง
วันจันทร์นะ ได้ครับ
สังเกตซุ้มซุ้มนะครับซุ้มประตูซุ้มรั้ว
ครับ
ร้านอาหารนะครับ ของ
แม่เลยนะแม่เลยนะ
ซุ้มประตูเมืองของแม่ฮ่องสอน
อ่ากับให้วิ่งให้เขาด้วยแล้วก็ให้ตังค์เขาไปสั่งเออเออเออ
ใช่ยี่ห้อเหรอ แหละ
โลอีกใช่ไหม
ร้อยห้าค่ะ
ร้อยห้าโล
อืม ครับสังเกต อันนี้เป็นศิลปะวัฒนธรรมเกี่ยวกับโครงหลังคานะครับ
ไม่ใช่เด็กไทย
ครับตอนนี้ถึงตัวเมืองแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับจากที่เดินทางมา จากสามสิบกิโลก่อนจะถึงแม่ฮ่องสอน ก็ตอนนี้ก็ขอยุติการรายงานกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนผู้ชมก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปแล้วก็คลิกใต้วิดีโอที่คำว่าติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ